ผักที่ถังขยะ
ใช่ อืม
อืม มีคนเห็นไหมหรือว่าแอบแอบ
ค่ะ เห็นเห็นค่ะ เห็นเห็นเสร็จแล้วก็อุ้ยทำอะไรอ่ะแล้วเขาก็เรียกเอาผักดีๆเนาะให้ให้หนูไปกิน
อืม
ค่ะ
เราไม่กล้าไปขอเขาโอเคอ่ะ
แต่ ค่ะไม่ กล้าไปขอเขา อืม
คุยผักเอา
นั่นแหละบอส
เอาผักไปทำอะไรอ่ะ เอาไปเอาไปต้มหรือ
ก็ไปต้มเอาไปต้มสับๆแล้วก็ต้มแต่ไม่ไม่มีข้าวก็ไม่มีข้าวก็ข้างๆห้องน่ะหนูไปไปขอข้าวเหลือค่ะ
พาสปอร์ตเอาไปยัง มันต้องใช้
อืม ข้าวเหลือ
เวลาแรกอ่ะ อ่ะ ยังไงต่อ
อืม แล้วก็ นั่นแหละเพราะว่า ทุกวันทุกวันก็หนูไม่ไหวเหมือนกันแล้ว
อืม
ทุกวันทุกวันหนูแบบนี้หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากอยู่บนเรื่องนี้แล้วถ้าหนูตายไปก็หนูไม่หนูไม่ไม่เห็นแล้วหนูคิดแบบนี้อืม
อืม
หนูคิดแบบนี้ทีนี้ผมก็ อยากจะคิดสั้นอ่ะอยากจะคิดสั้นแบบว่า
นะฮะ
อีกครั้งหนึ่งก็ฝงกินอยากเบื่อหนูหนึ่งครั้ง
ยาเบื่อหนู
อันนี้ก็
นี่มันคืออะไร
อยากเบื่อหนูที่ที่เป็นเหนียวอ่ะ
ยาเบื่อหนูมันคืออะไร อ่า
ไม่รู้อะตอนนั้นก็ไม่รู้อยากตายเหมือนกันอยากไม่รู้อะคิดแล้วก็ตายอะเพราะว่าหนูเห็นหนูกินแล้วก็ตายหนูคิดว่าหนูจะตายด้วยอะ
อยาก อืม ก็คือว่าเห็นหนูกินแล้วหนูตายก็เลยแบบ
อืม ใช่ใช่ตายหนูน่าจะตายใช่
กินแล้วแล้วไม่ห่วงลูกหรอ หรือตอนนั้นไม่ห่วงลูกหรือว่าไงหรือคิดหรือไม่รู้หรือมันมืดแปดด้านแล้วมันมัน่มันเหนื่อยมันท้อ
ใช ใช่ไม่รู้ ใช่มองไม่เห็นอะไรแล้วแม่แม่มองไม่เห็นอะไรเวลาตอนนั้นก็แบบว่าช่วงที่แบบว่าแม่ไม่สบายนานมากแม่ไปโรงพยาบาลบ่อยมากหนูส่งงานไม่ทันเลยแม่น่ะเวลาเขาไปไม่สบายใช่ไหมหนูส่งงานไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เดินไปที่ตอนที่ฝนตกนะตอนที่ฝนตกนะก็ไม่ไม่มีมอไซค์ไปหนูไม่มีส่งเงินให้แม่ก็เดินไปเลยอืมแม่ไม่สบายนานมากหนูส่งเงินไม่ได้
อืม อืม อืม
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็หนูคอโผคอตายอ่ะบอส
อืม
อืมหนูกำลังเชื่อตอน
คือกิน กินยากินยากินยาแล้วมันไม่ตายหรือว่าไปล้างท้องทันหรือว่ายังไง
เขามามาเจอค่ะแล้วก็ไปร้องไปไปล้างท้องแล้วก็ไปไปโรงพยาบาล ค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็ตินนี่ตินนี่เหมือนกันตินนี่อีกใช้เงินเนี่ยเพราะไปโรงพยาบาลมันต้องใช้เงินอ่ะตินนี่อีก
อ่า อ่า
อืม
อ่า
แล้วแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เนี่ยคอผูคอตายอ่ะเอาเชือกน่ะมันมาแล้ว
อันนั้น ระยะระยะห่างกันไหมจาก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 ที่กินยาเบื่อหนูแล้วก็มามามาผูกคอตาย
ก็ มีไม่นานค่ะประมาณแค่เดือนเดียว
เดือนเดียวก็แสดงว่าช่วงช่วงช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ลำบากมากๆคือที่สั้นมาก
อืมเดือน ใช่ เพราะว่าเดือนเดียวอยู่ไปอยู่มาประจะเอ่อประหารเนี่ยประหารนะมันไม่ลดฝนเจอทุกวันทุกวันฝนไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วฝนไม่อยากเห็นอะไรแล้วมันมืดไปหมดแล้วอะอื
ๆอืม อืม
เพราะว่าสิ้นเดือนนี้คุณทวนนี่ก็คุณนี้ก็โทรคนนี้ก็โทรคุณนี้ก็โทรผมไม่อยากไม่อยากไม่อยากสิ้นเดือนไวๆอ่ะไม่อยากสิ้นเดือน
อ๋ อหมายถึงว่าสิ้นเดือนแล้วก็มีคนมาทวงมาทวงลูกก็หิวแม่ก็ไม่สบายอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ อืม ใช่ น่ากลัวก็ดี
มันปัญหารุมเร้า
แบบนั้นอะไรเงี้ยอืม
อืม
นั่นแหละอีอีกรอบหนึ่งผมก็จะจะคิดสร้างอีกครั้งหนึ่ง
อ่าแล้วตอนนั้น
ทีนี้
ใครมาช่วยไว้
อืม ทีนี้ก็ผมก็ขึ้นขึ้นที่เก้าอี้แล้วผมก็เอาเชือกมาแขวนไว้ใช่ไหมผมกำลังจะขึ้นแล้วแล้วลูกคนเล็กก็อยู่ในเปลกำลังกำลังเล่นอยู่อีกคนโตนะเขาก็เลยอุ้มลูกอ่ะอุ้มน้องคนกลางไว้
อ่า อ่า เออ
เขาก็มองแม่อยู่ว่าแม่ทำอะไร
มอง มอง
ใช่
มองเขาเขามองเราว่าเรากำลังทำอะไรเนี่ยเขารู้ไหมว่าเราผูกคอตายหรือเขาไม่รู้
อ่า มองแม่ทำอะไร เขาไม่ รู้หรอกเขาคิดว่าแม่เล่นอยู่มั้ง อืม
แต่เราก็ยืนอยู่บนโต๊ะยืนอยู่บนเก้าอี้ใช่ไหม
เขาไม่รู้ ใช่
อ่าโอเค
ใช่ กำลังจะขึ้นทีนี้กำลังจะขึ้นหนูจะจะ
อ่า ก็คือเขาก็นั่งเขาก็เขาก็ยืนมองเราอยู่ว่าเราแม่กำลังจะทำอะไรตอนนั้นก็เราเอาเชือก
กำลังแล้ว อ่าอ่า ใช่
เชือกเข้าไปที่คอ เอาไปที่คอ
ใช่ค่ะหนูขึ้นคอแล้วใส่ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แค่อยู่เก้าอี้เสร็จแล้วก็จะอันนั้นจะใช้วิธีวิธีนั้นแหละเพราะว่าแฟนหนูกลับมา
แล้วไง น่าน่า น่าน่าน่าจะวิธีนี้ก็น่าจะตายเร็วที่สุดแหละถูกปะถ้าคิดตอนนั้น
ใช่